สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา รีวิวขลุ่ยไม้กระพี้เขาควาย คีย์ B flat ครับ เป็นขลุ่ยไม้กระพี้เขาควายแบบไม่เลี่ยมนะครับ เหล่านี้ลายสวยมากเดี๋ยวผมให้ชมใกล้ๆเลยนะครับเริ่มจากตรงท้ายขลุ่ย ตัวนี้เป็นขนาดเราขลุ่ยเนี่ยโตนอก 25.4 นะครับหรือประมาณ 1 นิ้วนะครับรูใน 16 รูใน 16 มิล อันนี้เป็นลายสวยสวยมากจัดจ้านนะครับเป็นลายสวยสวยมากๆเลยนะครับเป็นงานขัดเกลี้ยงละเอียดนะครับเดี๋ยวให้ชมตรงดากนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าดากละเอียดเลยนะครับละเอียด อันนี้เป็น ส่วนของปากนกแก้วนะครับตัวนี้เป็นลายตรงท้องขลุ่ยนะครับ กลิ่นไม่แรงนะครับตามปกตินี่ขลุ่ย ไม้กระพี้เขาควายเนี่ยกลิ่น จะมีอยู่2ชนิดจะมีแบบกลิ่นแรง กับ กลิ่นไม่แรงหรือแทบจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ ที่ไม้ ต้นไม้ชนิดนี้เขาขึ้นนะครับ ก็จากที่ผมได้ศึกษามาอันนี้ชัวร์นะจากคนทำไม้นะครับก็ใครมีข้อมูลอะไรดีๆก็ลองเอามา คอมเมนต์ให้กันรับชมนะครับไม้กระพี้เขาควายเนี่ยไม่ว่าจะไม้เก่าไม้ใหม่หรืออะไรยังไงก็ตามไม้ใหม่ก็มีผล กับเรื่องกลิ่นนะครับ กลิ่นก็จะออกกลิ่นเหมือนกลิ่นโคลนสาบควายหรือกลิ่นหญ้าเน่านั่นเองนะฮะ ซึ่งไม้ที่ขึ้นในที่สูงก็คือที่ป่าที่เขาที่บนดอยสูงๆเนี่ยมันเป็นไม้ที่ไม่ได้อุ้มน้ำไว้ในลำต้นมากนะครับไม้ชนิดนี้เนี่ยแน่นอนไม้ที่ขึ้นบนป่าเขาที่สูงจะเป็นไม้ที่โตช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ต้น สมมติว่าเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ30เซนหรือ40เซน ของบนเขากับข้างล่างนะครับอายุก็จะไปกัน1เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ไม้ที่อยู่ ที่อุ้มน้ำดินอุ้มน้ำไม้ที่อยู่ ที่ราบลุ่มหรือที่ลุ่มนะครับก็จะโตไว แล้วก็จะมีการอุ้มน้ำไปในลำต้นเนี่ย เยอะมากนะฮะก็จะไม้ประเภทนี้จะมีกลิ่นแต่ไม้ที่อยู่บนเขาเนี่ยกลิ่นจะน้อยนะฮะ กลิ่นจะน้อยนี่เราพูดกันในเรื่องของไม้แก่นจริงๆนะครับไอ้ส่วนที่ว่าไม้ตัดใหม่จะออกสีอมเหลืองปล่อยไว้สักพักจะคล้ำอันนี้ผมก็เจอกับตัวอยู่นะครับแต่ไม้ที่ผ่าออกมาแล้วคล้ำเลยก็มีอยู่นะครับมันมีอยู่2ชนิดเพราะฉะนั้นถ้าเราจะฟันธงอะไร อย่างชัดเจนเนี่ยอย่างผมไปเห็นตอนที่ผ่าเลยเนี่ยครับดมดูก็ไม่มีกลิ่นนะครับพอกลึงมาก็ไม่มีกลิ่นมีแต่น้อยมาก เหมือนเราเนี่ยมีครับ แต่น้อยมากแทบจะไม่เหม็น แต่เราที่มีก็คือเหม็นเลย <laughs> เหม็นเลยประมาณนั้นนะฮะ อันนี้เป็นคีย์ B flat นะครับ อันนี้เป็นรูบังคับเสียง นะครับ เดี๋ยว เรามาชม ในเรื่องของรายละเอียดเสียงกันเลยนะครับ เป็นการรีวิวนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการรีวิว เพื่อประกอบการขายด้วยนะครับ ขลุ่ยไม้ช่วงนี้อาจจะ ลดน้อยลงหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเน้นงานขลุ่ย Perfect นะฮะ เป็นขลุ่ยรุ่นนี้ มันเน้นงานรุ่นนี้นะครับ ใช้ไมค์รุ่นนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่รู้จะมีเสียงแทรกเข้าไปเยอะหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้ปรับในส่วนของ Echo นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง ขลุ่ยสดๆนะครับ แต่ผ่านไมค์นะฮะ ผ่านไมค์ผ่านเครื่องนี้ นี่ แต่ผมไม่ได้ mix เสียงอะไรเลยนะฮะ V8 นะฮะ ก็คือผ่านต่อมาอย่างเดียวเพื่อผมจะได้อยู่ไกลเครื่องนะครับ โทรศัพท์ ปกติผมจะอยู่แคบๆ เราก็จะไม่ได้เห็นชัดมาก ตอนนี้ผมถอยได้นะฮะ ถอยได้มาประมาณนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ เป็น Major Scale ทั้งต่ำและสูงก็คือโดเรมีฟาซอนนั่นแหละครับ Major Scale นะครับ การรีวิวของผมนะครับ ผมจะรีวิวให้ทุกท่านได้ฟัง โน้ตแบบยาวๆชัดๆนะครับ โน้ตแบบยาวๆชัดๆ ให้ทุกท่านได้ลองฟังในเรื่องของบันไดเสียงนะครับ ขลุ่ยเหล่านี้ใช้ลมไม่มากนะครับ แต่ผมจะระบุเป็นลมกลางนะฮะ ลมกลางก็คือไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากจนเกินไป ก็จะวัดค่าเฉลี่ยของคนหมู่มากนะครับ ไม่ใช่ว่ากลางของผมคนเดียวหรือกลางของลูกค้าอย่างเงี้ยครับ เกิดบางคน ชอบลมมากกว่ากัน กลางของอีกคนก็จะมาเป็นหนักของอีกคน บางคนชอบลมน้อย กลางของอีกคนก็จะมาเป็นเบาของอีกคน อย่างนี้มันจะวุ่นวายเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงสูงนะครับ เสียงสูงเนี่ยตามค่าปกติเนี่ย เวลาเราเป่าลมเข้าไปใช่ไหมครับ เราก็ต้องเพิ่มลมให้มันมากกว่าที่เราเป่าเสียงต่ำอยู่แล้วนะครับก็ประมาณ 50% ขึ้นไปอยู่ที่ตัวโน้ตบางตัวนะครับ ตั้งแต่ซอนเป็นต้นไปเนี่ยในซอนสูงเนี่ย เราอาจจะมาเพิ่มเท่าตัวเท่าโดเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยากนะครับ อย่างหลายๆท่านเนี่ยบอกว่าเป่าแล้วไม่ขึ้นนะฮะ ถ้ารีวิวมันขึ้นนะครับ เราต้องไปฝึก ถ้ารีวิวแล้วมันขึ้นได้ แสดงว่าลมเรามันไม่ถึงหรือมากเกินไปประมาณนั้น จะส่งผลให้เสียงขลุ่ยเนี่ยเพี้ยนได้นะฮะ เดี๋ยวลองฟังนะครับ อันนี้เป็นเสียงสูงนะฮะ จะเห็นได้ว่าเสียงซอนลาทีโดเนี่ย ก็เราก็ไม่ต้องได้ป้องอะไรนะฮะ แต่ว่าการป้องก็ไม่ได้บ่งบอกว่าขลุ่ยเรานั้นๆเนี่ยจะไม่ได้มาตรฐานนะฮะ คือมันอยู่ที่กลวิธีการจับของใคร การถ่ายทอดในเรื่องของโน้ตอย่างไรมากกว่านะครับ ในส่วนตัวของผมการรีวิวก็คือรีวิวขลุ่ยที่ผมขาย เพราะมันสามารถขึ้นได้อย่างเงี้ยฮะ ก็ในส่วนนี้เนี่ยเสียงสูงเนี่ย มันจะเป็นในส่วนของเรื่องของ octave นะครับ perfect octave หรือว่าคู่8อย่างเงี้ยครับ นะครับ ซึ่งมันต้องเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ในตำแหน่งเดิม มีระยะความห่างนะครับ อยู่ช่วง โน้ต7ตัวบันได8ขั้นนะครับ ก็จะเป็นคู่8ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาชมโครมาติกนะฮะ โครมาติก ตัวนี้เนี่ยจะ ไม่เหมือนขลุ่ย สูตรที่ P1 นะฮะ คู่ควง แต่ถามว่าคู่ควงมีไหมมี แต่เราต้องเพิ่มนิ้วนะครับ เราจะมาใช้นิ้ว3นิ้วเหมือนระบบขลุ่ยเพียงอเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับ ขลุ่ยแต่ละรุ่นเนี่ยรีวิวก็จะรีวิวคุณสมบัติของแต่ละเรา นั่นไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่มาตรฐานนะครับ แต่ขลุ่ยแต่ละรุ่นมีสูตรที่ต่างกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมโครมาติกนะครับ หรือ ครึ่งเสียงทั้ง 12 ครึ่งเสียงทั้งต่ำและสูง หรือที่เรา เข้าใจกันในเรื่องของ flat sharp นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวลองรับชมนะครับ ผมจะเป่าจากเสียงต่ำ1รอบ แล้วก็เสียงสูงอีก1รอบนะครับ เรียงไปเลย ตัวนี้ก็ตามตารางโน้ตที่ แถมไปให้นะครับ อันนี้คือเสียงต่ำก็คือรอบแรกนะฮะ ออกเทปที่1นะครับ ต่อไปคือเสียงสูงนะครับ นะครับ 12 ครึ่งเสียงทั้งต่ำและสูงนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วทีนี้ที่ผมได้พูดถึงเรื่องคู่ควงหรือว่า ขั้นคู่เสียงที่ 1 perfect unison นะฮะที่ผมได้ นำเสนอไปก่อนหน้านั้นในเรื่องของขลุ่ย perfect นะฮะถามว่ามีไหม ขั้นคู่เนี่ยมันมีอยู่แล้วในขลุ่ยทุกเราหรือในเครื่องดนตรีเนี่ยมันมีอยู่แล้ว อยู่ที่ว่า เราจะหาตำแหน่งเขาเจอหรือไม่ถ้าตำแหน่ง ในคู่ควงของขลุ่ยไทยเนี่ยมันเป็น flat sharp นะครับเราก็ต้องคือความเป็น sharp เนี่ยเราพูดในเรื่องของความเป็น sharp อย่างนี้นะฮะ อันนี้มันสูงนะครับ สัญลักษณ์ของ sharp เนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยสี่เหลี่ยมเอียงๆเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของเสียงสูงครึ่งเสียงนะครับมันจะสูงกว่าตัวโน้ต natural เนี่ยครึ่งเสียง นะครับแต่ว่า ตัวนี้เนี่ย เป็นขลุ่ยคีย์ B flat เราก็จะพูดแต่ในเรื่องของ ชื่อบันไดเสียงคือโดเรมีฟาซอนเท่านั้นนะฮะในตัวโน้ตต่างๆแน่นอนแล้วมันเป็นแฟลตมันก็ต้องมีแฟลตเยอะหน่อยนะฮะ ก็มันจะ เป็นครึ่งเสียง ใช่ไหมครับถ้าในตำแหน่งของคู่ควงเนี่ยซึ่งคู่ควงมันตรงแต่มันดันสูงนะครับก็วิธีง่ายๆ ตรงนี้คู่ควงฟานี่จะไม่มีละเราก็จะไปเริ่มที่คู่ควงซอน ตัวนี้มันสูงเราก็ปิดไปอีก1นิ้วเพื่อให้มันต่ำ ที่ยังมีเหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นคู่ควงโดเรนะครับซึ่งเป็น ระยะคู่8ที่นิยมใช้ในเรื่องของการเช็คมาตรฐานเสียงขลุ่ยกันนะครับอย่างแพร่หลายเลยนะครับก็จะเช็คกันอย่างเงี้ย นะครับก็โดยทั่วไปจะเช็คกันอย่างนี้ แต่ว่าด้วย ขลุ่ยไทยเสียงสากลเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถหาตำแหน่งแล้วก็เป่าได้ครบทั้ง12ครึ่งเสียงเพราะนั้นเราก็ต้องนำเสนอในเรื่องของ12ครึ่งเสียงนะครับให้ ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมด้วยนะฮะอันนี้ก็เบื้องต้นนะครับในเรื่องของโน้ตก็อาจจะรีวิวเยอะหน่อยนะครับเพราะขลุ่ยก็มีราคาสูง พอประมาณนะครับ ถ้า 200-300 ก็อาจจะ รีวิวไม่เยอะขนาดนี้แต่ก็ในรูปแบบการรีวิวก็ จะเหมือนกันนะครับคือเราต้องทราบโน้ตเราต้องได้ยินเสียงไม่ใช่ว่า250รีวิวครั้งเดียว ใช้ทั้งชาติไม่ใช่นะฮะ ไอตัวหลักพันรีวิว จนฟังจนเบื่อก็ไม่ใช่นะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองเป่าเพลงนะครับพอเป็นตัวอย่างให้ ให้ทุกท่านได้รับชม ตอนนี้ยังไม่ได้ เดี๋ยวจะให้ฟังความแตกต่างระหว่างการไม่ได้ใช้ Echo กับการใช้ Echo สักนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะเป่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิด Echo แม้แต่ขีดเดียวนะครับ เดี๋ยวลองรับชมนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ Echo นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองปรับ Echo นะครับ ตอนนี้ผมปรับ Echo ก็ประมาณ 90% นะครับ ลองรับชมนะฮะ นะครับ พอฟังออกกัน บ้างไหมครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ แต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยผมจะใช้หูฟังในการฟังเสียงของตัวเองไปด้วยนะฮะ เสียงที่ผมได้ฟังเนี่ยมันค่อนข้างก้องเลยทีเดียวนะฮะ แม้กระทั่งเสียงพูดตอนนี้เนี่ย มันเหมือนกับ ผมกำลังใช้เครื่องขยายเสียงที่มันมีลำโพงอยู่ใกล้ๆผมอยู่นะครับ เพราะผมใส่หูฟังทั้งสองข้างเลยนะฮะ ก็ ตอนที่ใช้ Echo เนี่ยก็คือมีความก้องในระดับที่มากนะฮะ ก็มีความไพเราะแบบเสียงที่ถูกปรับแต่งมาแล้วนะฮะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าคลิปเนี่ยเวลาอัดเสร็จเนี่ยมันจะประมาณไหนนะฮะ ก็เทียบให้ได้ชม และตอนนี้ผมปิด Echo ละ ผมจะเป่ารีวิวเพลงนี้ครับ เสน่หานะฮะ ในรูปแบบของการใช้ขลุ่ยคีย์ B flat นะครับ รับชมได้ครับ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็เป่าแบบ รีวิวแบบเป่าสบายๆนะฮะขลุ่ยเหล่านี้ สามารถระบายลมได้แบบไม่ฝืน สามารถใช้ฝึกระบายลมได้ เดี๋ยวผมจะลองระบายลมให้ทุกท่านได้ชมกันสัก ประมาณ 4 ลมนะครับ โดยประมาณหายใจผลัดลมหายใจประมาณ 4 รอบนะครับ ก็เริ่มจากเสียงปกตินะครับ ในตำแหน่งของเสียง เรก่อนก็ได้ครับ เรต่ำนะฮะ นะครับ ก็ผมหายใจไปประมาณ 4 ครั้งนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 30 วินาทีนะครับ ดูเวลานะครับ เดี๋ยวลองเสียงสูง ลองระบายลมเสียงสูง นะครับ ประมาณ 20 วินะครับ ก็หายใจไปประมาณ 4 ครั้งเหมือนกันนะฮะ ก็ เป็นขลุ่ยที่ เป่าสบายนะครับ เป่าสบายให้เสียงที่ ชัดเจนดี แล้วก็นุ่มกังวาน เดี๋ยวผมลองปรับเป่าเพลงสักนิดหนึ่งนะฮะ ลองเป่าเพลงโทนเสียงสูงสักนิดหนึ่ง อันนี้ปรับ Echo นะฮะ แต่ไม่รู้เสียงมันจะออกมายังไงนะฮะ ตอนนี้นี่ <laughs> เหมือนผมอยู่ในถ้ำนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับ ลองเป่าเพลงเดือนเพ็ญสัก 2 ท่อนนะฮะประมาณนี้ ก็ขลุ่ยเหล่านี้เป็นขลุ่ยที่ มีคุณภาพเสียงที่ดีนะครับที่ดี แล้วก็ลวดลายสวยงามนะครับ เป็นที่น่า เก็บสะสมนะครับ และที่สำคัญเนี่ยกระพี้เขาควาย ก็เราจะเจอแบบที่มันไม่มีกลิ่นแรงเนี่ยมันหายากนะครับมันหายากมากๆเหมือนกัน นะครับ ซึ่ง ไม้เนี่ยเป็นไม้ ที่มีอายุแก่จัด อันนี้มีส่วนเป็นไม้ บนเขา ไม้บนเขาเนี่ย มันโตช้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันถึงขั้นมีแก่นมี แกนข้างในเนี่ยก็อายุก็มันก็ไม่น่าจะต่ำ50 ปีนะฮะมันโตช้านะครับ แล้วทีนี้เนี่ยไม้อีกประเด็นหนึ่งไม้ที่ถูกผ่ามาทำขลุ่ยเนี่ยไม่มีกลิ่นก็ไปตั้งประเด็นกันที่ว่าไม้พักตัวนานเซ็ตตัวแล้วก็ประมาณนี้นะฮะไม่ใช่การโฆษณาชวนเชื่อนะครับแต่เป็นการให้ข้อมูลแบบตรงไปตรงมานะครับ ก็จะมีถุงไปให้ มีพู่สวยๆ แล้วก็มีตารางโน้ตนะครับ ทั้ง Major Scale และ Chromatic แล้วก็จะมีพวกโน้ตเพลงแถมมาให้เพื่อสำหรับฝึกหัดนะครับ ก็ เป็นคลาสสิกครับ ไม่ได้เลี่ยมโลหะใด ๆนะครับ สวยงาม ตามแบบของ ลายไม้แบบธรรมชาตินะครับ สวยงามมากนะฮะเป็นรีวิวประกอบการขายด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่า ทำรีวิวแล้วมีลูกค้าสั่งซื้อไปแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็ทำรีวิวให้เราต่อเราเลย จะไม่มีการขายแบบรับออเดอร์แล้วก็ เดี๋ยวจะทำให้มันไม่ใช่นะครับ ต้องรีวิวแบบนี้แบบที่มันพร้อมแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยวันนี้นี่เสียงจะออกมาเป็นอย่างไรเนี่ยต้องถ้าหากว่ามันไปในทางที่ไม่ค่อยดีต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยชินกับการใช้เครื่องมือพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า เวลาใช้ไมค์แล้วสังเกตดูคลิปเนี่ยจะชัดขึ้นนะฮะจะมีชัดขึ้น แต่อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่เป่าเดือนเพ็ญเนี่ยมีการปรับ Echo แต่ผมไม่แน่ใจว่า Echo มันจะมากน้อยอย่างไรนะครับ ก็ถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาได้เผื่อจะได้ปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะฮะแล้วเดี๋ยวผมก็จะลองเช็คดูอีกทีว่าควรจะปรับตัวไหนให้มันพอดีนะครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงต้องขอจบคลิปรีวิวขลุ่ยไม้กระพี้เขาควายคีย์ B flat นะครับ เป็นรีวิวประกอบการขายนะฮะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จะส่งพอดีก็มีลูกค้าสนใจไว้อยู่นะครับ ในจำนวนหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ท่านเดี๋ยวผมส่งรีวิวให้ชมนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวมีรีวิว เราต่อไปขลุ่ยไม้ชุดนี้มามี3นะครับมี แก่นมะขามคีย์ C แล้วก็กระพี้เขาควายคีย์ C แต่ลายไม่จัดอย่างนี้จะเป็นออกโทนดำเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ